สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้วันว่างๆเราก็มาหาเก็บกระเทียมกันนะคะนี่ค่ะมาถึงป่ากันแล้วนะคะ นู่นค่ะเดี๋ยววาดให้เพื่อนๆดู เขียวปีเลย งามงาม ดงกระเทียมทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ งามค่ะ ไปค่ะเอามองไหนดี สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะมาค่ะมาเก็บกระเทียมกัน วันนี้นะมากับพี่สาวนะคะฝั่งนู่น ของแก มาค่ะตะกร้าพร้อม นี่ค่ะ ยาวแล้วนะคะ ก็เริ่มเป็นดอกแล้วด้วยค่ะนู่น เพื่อนๆค่ะ งามงามค่ะ มาค่ะ เก็บกระเทียมกัน เอาตรงไหนตรงไหน ตรงนี้แหละเนาะค่ะ นี่ค่ะ จะเอาสักหน่อยนะคะ ก็จะเก็บให้พี่สาวค่ะเพื่อนจะเอาไปฝากเพื่อนที่ทำงาน โอ้ยเลือกไม่ถูกเลยค่ะ จะเอากอไหน ที่เขากำลังออกก็มีนะคะเพื่อนๆค่ะ นู่นค่ะ เวลากอ เขาที่เป็นกอเป็นกอนะคะเพื่อนๆเขาจะได้ เอาง่ายๆเก็บง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ มีกอนี้ค่ะ อย่างงามเลย นี่ค่ะ ว้ายงามงาม เอาอันไหนเอาอันไหน โอ้ยกอนี้อย่างงามเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวนะคะกอนี้กัน ตั้งกล้องก่อน นี่ค่ะ งามงาม ก็จะออกดอกแล้วนะคะ ดอกเขาก็ เริ่มนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะดอก อร่อยมากค่ะ กอบแก๊บกอบแก๊บเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห งามเลยค่ะ เดี๋ยวเอากอนี้ก่อน นี่ค่ะ งาม อืม โอ้ย นี่นะคะเพื่อนๆน่าจะเอาตรงนี้อีกสักกอสองกอนะก็จะพอแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนาก็จะมาเก็บให้พี่สาวอีก ถุงนึงค่ะ ก็นาน ไม่เอาเยอะ เอาแค่พอกิน นี่ค่ะ ดู ต้นเขากำลังงามงามค่ะ อวบอวบเลยอ่ะ อืม โอเคพอกินค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆพอแล้วนะคะ นั่น เต็มแล้วค่ะนู่น จะเอาตรงนี้ นี่ค่ะ โอ้ยไม่ขาด นี่ค่ะ โห มันเป็นหลายกอค่ะ พอแล้วค่ะ เอ้ยเต็มตะกร้าแล้วพอค่ะเดี๋ยวไปเอาถุงที่พี่สาวก่อนค่ะนี่ค่ะ เออค่ะ คลิปนี้วันนี้ต้องขอตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปสองค่ะเก็บให้พี่สาวอีกสักถุงนะคะ นี่ค่ะจบด้วยภาพ ป่ากระเทียมงามๆนี่ค่ะ ก็ ตะกร้าอย่างงามงามค่ะ ก็สิเอาดอกมันแต่ว่าน่าจะเก็บช้านะคะก็เลยไม่เอาดีกว่าค่ะ มันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแต่ต้องใช้เวลาเก็บอะค่ะดอกมันรอให้มันยาวอีกสักนิดก่อนค่ะนี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยค่ะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้านั่นค่ะ ไปค่ะเก็บให้พี่สาวอีกตะกร้านึง น้ำฟรีล้างน้ำเลย ล้างฟรีเลยล้างสักหน่อยก่อนไม่
มันจะแฉะด้วยเจ้า
ไม่ใช่ ปลาสลัดนี่ค่ะ
ตุ่น น้ำเย็นเจี๊ยบๆยังสิล้างอยู่นะอีแม่
เดี๋ยว ล้างล้างไหม เราไปแค่พอกินเราไม่ต้องไปล้างที่
ไม่เอาอีกเหรอ
อืม ไม่ พอละ
มันเป็นใบแล้วเนาะ
อืม นี่ก็มีแรงกินแล้วสามสี่วันเนี่ย จะไปทำนี่
อุ้ยแต่ถ้าเอาลงร้อนอ่ะหนูไม่ได้ได้พอจานไหมนะไม่ได้จานด้วยถ้าไปผัดอ่ะ เหี่ยวมาแล้วเหลือกระต้อยลอยอะไรไปเก็บเอาสูงๆได้แต่ต้นจ่อย
เอาที่ไม่มีดอกไง
ๆเนาะ รู้ได้ไงว่าเขาไม่มีดอก
ก็ดูสิเนี่ยมันบ่มี
เออเพราะพี่จะเอาที่พวกมีดอก <laughs> อ้วน
มันไม่มีดอก
ๆเดินได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
ไปรอข้างนอกนะ
จ้ะ กระโดดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จละ
คนเดียวรอ
เดี๋ยวเราก็ไปเอาไปล้างน้ำดีที่บ้านอีกที ปิ้วไปเลย นะคะ โน่น โน่น พี่สาวนางไปแล้วนู่น